มาดูเรื่องของป้ายบ้างเรื่องของป้ายทะเบียนเนาะป้ายทะเบียน อ่ะดอกจันหนึ่งหมื่นไว้ตรงนี้เนาะดอกจันหนึ่งหมื่นดอก ป้ายนี้ก็คือเป็นเลขทะเบียนอันนี้อาจารย์เอามาแต่รูปแบบของการขนส่งที่เป็นสินค้าเนาะคือรถบรรทุก แต่ถ้าเป็นรถทั่วไปรถที่เป็นรถยนต์รถเก๋งของเราเป็นยังไงปัจจุบันเลขอะไรแล้วเอ่ยใครของใครใครพอสังเกตได้บ้างมีตัวเลขก่อนเช่นเจ็ดแล้วก็ตัว ตัวพยัญชนะเนาะกอไก่กอไก่แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ว่ากันไป ลักษณะนี้จะไม่ใช่ ถ้าใช้กับการขนส่งที่เป็นรถบรรทุกจะต้องเริ่มด้วยตัวเลขต่างๆซึ่งหมวดตัวเลขจะแบ่งตามรถที่ใช้ทั้งขนส่งคนผู้โดยสารและใช้ขนส่งสินค้าหรือเราเรียกว่ารถบรรทุกเนาะอันนี้ก็เลขแบ่งไปเนาะก็อาจจะต้องไป ตรวจตรวจตาจดจำนิดนึงเดี๋ยวบอกแนวว่าจำอะไรบ้างเนาะให้เราเข้าใจ concept ก่อน ต่อมา ป้ายทะเบียนอ่าป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนจะมีสองชนิด ป้ายทะเบียนจะมีสองชนิดก็คือแบ่งด้วยสีแบ่งด้วยสีอ่า ดูตรงนี้นิดนึงอ่า แผ่นป้ายทะเบียนตัวนี้ตามตัวบทกฎหมายเนาะเขาจะมีกว้างกับยาวเนาะกว้างคูณยาวเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้กว้างคูณยาวเนาะอ่า ยาวยาวเท่าไหร่ยาวสี่สิบสี่กว้างยี่สิบสองเนาะจะมีพื้นที่มันแตกต่างกันแล้ว สีเหลืองกับสีขาวสะท้อนแสงถ้าเป็นรถที่เป็นสีเหลืองจะใช้สำหรับ รถ บรรทุกรับจ้างเนาะรถรับจ้าง สีเหลืองคือใช้กับรถรับรับจ้างรับจ้างตรงนี้ก็คือให้กับสาธารณชนก็ได้หรือบรรทุกแบบรับจ้างก็ได้ แต่ถ้าเป็นสีขาวจะใช้สำหรับรถส่วนบุคคลรถส่วนบุคคลก็คือรถที่ใช้ในกิจการของตนเองเนาะรถที่ใช้ในกิจการของตนเองดังนั้นถ้าเราเห็นรถบรรทุกที่วิ่งตามท้องถนนเนี่ยเป็นป้ายเหลืองหรือรถสาธารณะทั่วไปรถเมล์ป้ายสีเหลืองรถตู้ป้ายสีเหลืองรถแท็กซี่ป้ายสีเหลือง ประจำทางให้บริการทั่วไปแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นส่วนบุคคล private จะเป็นสีขาวอันนี้เดี๋ยวมีรูปให้ดูการแบ่งแยก เนาะ อ่ะขออนุญาตย้อนขึ้นไปเนาะอันนี้อ่ะดูนี่ก่อนนะลักษณะดูตรงนี้ก่อนนิดนึงเนาะ สีขาวสำหรับ ใช้ในกิจการตนเองรถที่เป็นป้ายสีขาวถึงแม้มันจะเป็นรถบรรทุกก็ใช้สำหรับขนสินค้าของบริษัทตัวเลขก็จะแยกกันไป แปดสองนี่คือรถประเภทไหนเอ่ยแปดสอง แปดสองนี่คือรถประเภทไหนรถบรรทุก ส่วน บุคคล และ ด้านล่างสีเหลืองเป็นรถที่ใช้ในการขนส่งโดยทั่วไปคือรับจ้างเนาะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูรูปนี้นิดนึงเนาะรูปในอดีตนิดนึงที่เราเรียนกันไปเนาะมีตัวอย่างที่เป็นตรงนี้เราจะเห็นได้ชัด ดูเรียนมาแล้วสไลด์นี้เรียนมาแล้วแต่ให้อันนี้เป็นภาพสีนิดนึงเราดูลักษณะของป้ายทะเบียนอันนี้อาจจะเบลอนิดนึงแต่เป็นสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเนาะอ่ะ เป็นสาธารณะรับจ้างเนาะ รูปนี้อ่าไหนๆก็มีรูปแล้วหนูเห็นป้ายไหมเอ่ย พื้นสะท้อนแสงสี ขาวพื้นสะท้อนแสงสีขาวใช้สำหรับ ส่วนบุคคลส่วนบุคคลแต่ตัวเลข concept ก็จะขึ้นต้นด้วยตัวเลขสองตัวก็แบ่งหมวดไปตามลักษณะที่อาจารย์แจ้งในสไลด์ไว้รถขนสินค้าขนคนเนาะตรงนี้ก็จะให้เห็นให้แบ่งแยกให้ได้เนาะเวลาเราจะไปรับใช้ไปไปเขาเรียกว่าอะไรอยากจะไปให้เขาขนให้ขนสินค้าให้เราก็ต้องดูว่าเขาเป็นป้ายลักษณะแบบไหนเนาะอ่ะ ตรงนี้รูปเรามีอยู่แล้วแหละเนาะอ่ะก็เป็นลักษณะโดยทั่วไปจะแบ่งเป็นแค่ตัวเลขสองตัวเนาะอ่ะสองตัวคือเลขแสดงประเภทรถแล้วก็เลขทะเบียนลำดับถัดมาอยู่สี่ตัวเลขก็คือตั้งแต่เลขหนึ่ง เนาะ เริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะหนึ่งจนถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ได้เริ่มด้วยเลขศูนย์นะลูกเนาะเริ่มด้วยเลขหนึ่งเนาะหนึ่งจนถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมีตาขนตาของกรมขนส่งมีชื่อจังหวัดชื่อจังหวัดตรงนี้ก็คือจดทะเบียนที่จังหวัดไหนก็จะถูกออกป้ายโดยจังหวัดนั้นเนาะแล้วก็รหัสแสดงจังหวัดอันนี้คู่กันมาเนาะอ่ะมาดูการประกอบการขนส่งอีกนิดนึงผู้ขับรถเนาะผู้ขับรถตรงนี้ก็จะมีใบอนุญาตที่เป็นผู้ขับขี่ได้โดยเฉพาะอันนี้อาจารย์เอาเป็นผู้ขับรถบรรทุกเนาะผู้ขับรถบรรทุก อ่ะ ชนิดที่หนึ่งอันนี้ไม่ใช่ใบขับขี่รถยนต์ทั่วไปแบบรถรถเก๋งนะลูกเนาะอันนี้อาจารย์เอามาเป็นผู้ขับรถบรรทุกเนาะผู้ขับรถบรรทุกตามพระราชบัญญัติตัวนี้การจราจรเออขออภัยพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชนิดที่หนึ่งอ่ามีสี่ชนิดชนิดที่หนึ่งก็คือมีน้ำหนักเนาะไม่เกิน สามพันห้าร้อย กิโลกรัมเนาะใช้ได้ขนส่งผู้โดยสารก็ได้เนาะขนส่งผู้โดยสารก็ไม่เกินยี่สิบคนอันนี้เช่นพวกรถ แท็กซี่หรือรถตู้เนาะรถแท็กซี่หรือรถตู้ ชนิดที่สองก็คือเกินกว่า สามพันห้าร้อย กิโลกรัมเนาะอ่า เกินกว่า ยี่สิบ คนด้วย ของเกิน สามพันห้าร้อย กิโลกรัม คนเกิน ยี่สิบ คน เช่นรถบัสเนาะรถบัสรถบัสที่มีขนาดที่นั่งเยอะขึ้น หกสิบ ที่นั่ง แปดสิบ ที่นั่งเนาะหรือรถบขสที่วิ่งขนคนขน ขนส่งผู้โดยสารไปเมืองต่างๆเนาะชนิดที่สามก็คือรถสำหรับรถลากจูงรถอื่นๆล้อเลื่อนอ่ารถบรรทุกสิ่งอื่นใดบนล้อเลื่อนอ่าตรงนี้ชนิดที่สี่สำหรับขนส่งวัตถุอันตรายเนาะอันนี้เป็นสำหรับใบอนุญาตสำหรับผู้ขับขี่รถบรรทุกเนาะทางถนนของเรา อ่ะ ก็มีสี่ชนิดอาจจะต้องจดจำนิดนึงเนาะอ่ะผู้การประกอบการอันที่สี่เลยก็คือสถานีขนส่งที่อาจารย์บอกไปแล้วเนาะอ่า ทำให้มีการใช้รถบรรทุกอย่างเต็มที่ไม่ต้องมีการขนส่งเที่ยวกลับลักษณะของสถานีขนส่งสินค้าเนี่ยอาจารย์ก็บอกไปแล้วเนาะก็ให้ดูรูปแล้วกันเนาะอ่ะก็เป็นอาคารทรงสูงขึ้นมานี่แหละมีหลังคาด้านข้างก็จะไม่อาจจะไม่มีกำแพงเนาะเพราะว่าจะต้องให้สินค้ามีทางเข้าและทางออกในทิศทางตรงกันข้ามเนาะก็คล้ายๆกันรูปก็อาจจะคล้ายๆเดิมเนาะก็เป็นผู้ประกอบการได้ที่อาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดนึงเนาะตรงนี้พื้นตรงเนี้ย สีเข้มๆเทาๆขาวๆตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นของอาคารสถานีขนส่งสินค้ายกสูงขึ้นมาจากพื้นราบปกติแล้วสูงเท่าไหร่ก็คือขึ้นอยู่กับขนาดของรถบรรทุกท้ายรถเท่าไหร่บางทีรถบรรทุกเหล่านี้อาจจะมีเขาเรียกว่า hydraulic lift หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือ tail lift tail T A I L tail แปลว่าหางหางแล้วก็ lift ยกขึ้น ยกให้สินค้าขึ้นลงหรือถ้า รถคันไหนเก่าๆนิดนึงก็อาจจะต้องเอาไม้มาต่อไม้กระดานมาต่อวางพาดตรงนี้จะต้องมีความคงทนแข็งแรงสามารถทำให้ ล้อเลื่อนหรือถ้าเป็นรถคอนเทนเนอร์เขาอาจจะเอารถโฟล์คลิฟต์ขับเข้าไปเลย ขับมาจากสถาสถานีขนส่งขับข้ามสะพานตรงนี้ไปเนาะหรือ tail lift แล้วเข้าไปในรถบรรทุกเลยแล้วก็ยกสินค้าถอยหลังออกมาได้เนาะตรงนี้ก็จะทำให้สะดวกมากขึ้นอ่ะอันนี้ก็ให้ดูเดี๋ยวอาจารย์สอนเชิงลึกเข้าไปอีกแต่ให้ดูก่อนว่าสถานีขนส่งสินค้า เนาะของ รัฐบาลเนาะรัฐบาลมีสามแห่งเนาะอาจจะจดข้างๆไว้นิดนึงหนึ่งเลยสถานีขนส่งสินค้าคลองหลวงอยู่จังหวัดปทุมธานีของเรานี่แหละเนาะ อ่ะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีสามมุมเมืองก็คือคลองหลวงก็คือด้านทางเหนือกรุงเทพตอนบนอยุธยาสระบุรีสามารถใช้บริการได้คลองหลวงสองก็คือพุทธมณฑลเนาะพุทธมณฑลตรงนี้กรุงเทพโซนตะวันตกเนาะทางพวกบรมราชชนนีพุทธมณฑลสายต่างๆนครปฐมเนาะพุทธมณฑลอยู่อำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐม และสุดท้ายอันที่สามที่คอยให้บริการโดยภาครัฐเนาะอันนี้ของภาครัฐ โดยกรมการขนส่งทางบกมีสามแห่งก็คืออันสุดท้ายคือร่มเกล้าเขตลาดกระบัง ร่มเกล้าตรงนี้จะ popular นิดนึงจะเนื่องจากมี rate อัตราสถานีประกอบการขนส่งเนี่ยค่อนข้างต่ำร่มเกล้าติดกับสนามบินสนามบินอะไรเอ่ยร่มเกล้า ลาดกระบังติดกับบางพลีบางพลีคือตรงอำเภอบางพลีสนามบินอะไรสุวรรณภูมิแน่นอนอย่างที่บอก multimodal transport จะเกิดขึ้นคุณก็มาทางทางอากาศแล้วก็ลากมาแบ่งแยกอยู่ที่สถานีขนส่งร่มเกล้าก็ได้อันนี้คอยให้บริการอัตราค่าฝากสินค้าค่าเช่าเนี่ยอาจจะถูกลงกว่าเอกชนเนาะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีเอกชนมากมายที่เปิดสถานีแบบเนี้ย สถานีขนส่งสินค้าแบบนี้ค่อนข้างเยอะแต่ตรงนี้อาจารย์เอามาสอนเป็นแบบรัฐบาลแล้วกันเนาะภาครัฐมีสามแห่งในกรุงเทพของเราจริงๆแล้วตามมุมเมืองต่างๆก็มีเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วแต่เราเนาะผู้ประกอบการมากมายตรงนี้ อ่ะพอทันอยู่เนาะมีสามแห่งเนาะคลองหลวงพุทธมณฑลและร่มเกล้าเนาะ อ่ะ มาดูอันสุดท้ายของเราวันนี้เนาะเส้นทางการขนส่งทางถนนเนาะตรงนี้ก็คือ ถนนหนทางเรานั่นแหละเนาะในประเทศไทยของเรามีอะไรบ้างเนาะ อ่ะเราแบ่งไว้ตรงนี้เนาะอ่ะแบ่งไว้นี่มีหลากหลายเลยเนาะมีห้าชนิดเนาะหนึ่งเลยคือทางหลวงพิเศษทางหลวงพิเศษ อ่ะทางหลวงพิเศษทางหลวงพิเศษตรงนี้พูดง่ายๆเขียนเพิ่มเติมไว้ก็คือพวก ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเช่นภาษาที่เราเรียกกันก็คือมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเนาะอ่ะอธิบดีกรมทางหลวงด้านสไลด์ด้านท้ายนิดนึงบรรทัดด้านท้ายผู้ที่จะดูแลขออนุญาตได้ก็คืออธิบดีกรมทางหลวงเนาะจะให้ มีการลงทะเบียนเอาไว้ ต่อมาเป็นทางหลวงแผ่นดินเนาะทางหลวงแผ่นดินของเรามีอยู่สี่สายหลักๆเลยทางหลวงแผ่นดินสี่สายหลัก ทางหลวงแผ่นดินเรามีสายสี่สายหลักอ่ะขออนุญาตย้อนมาตรงนี้เราน่าจะมีในสไลด์เนาะทางหลวงอ่ามีอ่ะทางหลวงแผ่นดินหนูเขียนตรงนี้ อีกสไลด์หนึ่งเถิบมาอีกสไลด์หนึ่งก่อนเนาะเขียนหัวไว้ก็ได้ว่าทางหลวงแผ่นดินตรงนี้คือทางหลวงแผ่นดินสี่สายหลักของเราพุ่งมุ่งหน้าตรงไปยังภูมิภาคต่างๆหนึ่งเลยก็คือพหลโยธินคือหมายเลขหนึ่งเนาะหมายเลขหนึ่งทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่ไหนอ่าหนูขีดมานิดนึงเริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสิ้นสุดที่ ที่ที่ไหนเอ่ยสิ้นสุดที่ไหน แม่สายจังหวัดเชียงรายอยู่ภาคไหนภาคเหนือเนาะภาคเหนือพุ่งไปเลยเนาะอันนี้เป็นทางหล แผ่นดินก่อน อันที่สองมิตรภาพถนนมิตรภาพไปโซนอีสานเนาะแยกไปตรงสระบุรี แล้วก็สุดที่ชายแดนสปปลาวก็คือสุดก่อนจะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ สะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะข้ามแม่น้ำโขงต่อมาถนนสุขุมวิทอ่าสุดที่ไหนเอ่ยสุดท้ายอยู่ที่ไหนสุขุมวิทไปทางโซนตะวันออกพัทยาชลบุรีระยองสุดท้ายที่ตราดเนาะจังหวัดตราด ริมชายแดนกัมพูชาเนาะหมายเลขสี่ก็คือเพชรเกษมเนาะเพชรเกษม ก็คือ มีเหนือมี อีสานมีตะวันออกแล้วก็ต้องลงใต้บ้างเนาะลงใต้ก็คือหมายเลขสี่เพชรเพชรเกษม อ่ะ ขออนุญาตย้อนขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะทางหลวงแผ่นดินมีไปแล้วมันมีทำไมมีแค่สี่สายหลักแต่มันจะถูกเชื่อมเนาะผู้คนที่อยู่ตามชนบทตามเมืองต่างๆทางหลวงชนบทด้านหลังของเราด้านตรงนี้ข้างหลังเราเรียกเหมือนซ่อมสร้างมันคือทางหลวงชนบทหมายเลขสามสี่ห้าอ่าอันนี้เป็นถนนที่ถูกตัดออกมาจากถนน ทางหลวงแผ่นดินแยกออกไปเข้าอำเภอ เข้าตำบลเป็นทางหลวงท้องถิ่นและสุดท้ายทางหลวงสัมปทานทางหลวงสัมปทานของเราก็คือมีหนึ่งที่ หนึ่งแห่งเท่านั้นเขียนนิดหนึ่งก็คือทางหลวงที่เป็นทางยกระดับดอนเมืองโทเวดอนเมืองโทเวง่ายๆก็คือ ทางด่วนโทเวข้างหน้าเมืองเอกของเรานี่เองเนาะทางหลวงสัมปทานได้รับสัมปทานให้เอกชนเนาะจากกระทรวงคมนาคมให้เอกชนช่วยสร้างทางพิเศษต่างๆอ่ะตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้อาจารย์ก็เอามาให้ดูแต่จริงๆเรามีตัวเลขอยู่แล้วแหละเนาะตัวเลขในอินเทอร์เน็ตก็ได้เพราะว่าถนนมันไม่ได้ถูกเพิ่มเติมอะไรเนาะ ตรงนี้เนาะก็มีระยะทาง ไล่ไปเนาะมีระยะทางต่างๆเหล่านี้ อ่ะ สุดท้ายสองสไลด์เนาะสุดท้ายอันนี้ฝากเราดูตามที่อาจารย์ขีดด้วยเนื่องจากเวลาเราประกอบการเรามีรถเรามีวิธีการประกอบการแล้วเรามีตัวถนนแล้วเรายังจะต้องมีเรื่องของผู้ขับขี่ด้วยผู้ขับขี่ ผู้ขับขี่ พนักงานที่เป็นพนักงานขับขี่ของเราต้องทำอย่างไรเราจะต้องมีตัวบทกฎหมายอันนี้ เวลาเรียนเวลาเรียนเราเรียนเป็น เหมือนวิชาการแต่เวลาปฏิบัติเป็นไง ควบบางควบแต่ก่อนเขามีข่าวว่าควบยาม้ากินแล้วควบเที่ยวขับไปชนนู่นนี่นั่นอันนี้คือมีผลเสียแต่ในทางกฎหมาย เขาห้ามควงกะควบกะห้ามวิ่งระยะยาวให้แบ่งแบ่งแบบนี้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง คนที่ได้รับอนุญาตก็คือมีใบอนุญาตขับขี่นั่นแหละตามชนิดหนึ่ง สอง สาม สี่ของรถบรรทุกเนาะ ห้ามขับขี่เกินสี่ชั่วโมง และก็ขับไปแล้วถ้ามันมากกว่าระยะทางมันไกลกว่าสี่ชั่วโมง พักครึ่งชั่วโมงและขับได้อีกสี่ชั่วโมง ห้ามขับติดต่อกันเกินสี่ชั่วโมงคุณก็หยุดพักครึ่งชั่วโมงและขับได้อีกสี่ชั่วโมงและถ้ามันเกินกว่านั้นคุณก็หยุดพักครึ่งชั่วโมงและขับสี่ชั่วโมงเอาแบบนี้จำง่ายๆสี่พักครึ่ง วิ่งอีกสี่เนาะอ่ะถ้าระยะทางมันไกลอย่างน้อยๆก็แปดชั่วโมงก็คือเกินสมรรถนะของคนแล้วแหละเนาะขับรถแปดชั่วโมงเนาะสี่พักครึ่งครึ่งก็คือครึ่งชั่วโมงแล้วก็สี่ชั่วโมงต่อเนาะสี่ครึ่งสี่อาจารย์ให้จำ concept ง่ายๆเนาะ ขับติดต่อกันสี่ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ขับได้อีกสี่ชั่วโมง อ่ะ ข้อกำหนดสุดท้ายก็คือเรื่องของความเร็วเมื่อกี้ชั่วโมงการทำงานไปแล้วแล้วก็ความเร็วเนาะอ่ะ มันจะมีเขตเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรารถบรรทุกน้ำหนักเกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมเขตกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของเรา เมืองพัทยาคนเยอะการจราจรขวักไขว่เทศบาล ขับในเขตต่างๆเหล่านี้ไม่เกินชั่วโมงละหกสิบ ก็คือพูดตามชาวบ้านก็คือขับในกรุงเทพห้ามเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกเขตถ้ารถที่มีน้ำหนักรวมเกิน หนึ่งพันสองร้อย นอกเขตให้แปดสิบ เราจะเห็นได้จากป้ายจำกัดความเร็วของรถห้ามขอขออภัยรถคันนี้ควบคุมการควบคุมความเร็วอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเห็นบ่อยเนื่องจากตัวบทกฎหมายต้องมีให้แจ้งและผู้ประกอบการผู้ขับขี่ต้องทำให้ได้ถ้าเกินกว่านี้ก็โดนเรียกเดี๋ยวนี้เรามีกล้องตรวจจับความเร็วใช่ไหมเอ่ยบางคนเลี้ยวผิดทับเส้นขับเร็วเกินโดนเรียกหมดรถบรรทุกก็โดนเช่นเดียวกันเนาะ รถอื่นๆเนาะรถอื่นๆที่เกินกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมก็ ช้าลงไปอีกเนาะสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกเขตก็หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะตรงนี้ก็เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับความเร็วของรถเนาะอ่ะข้อกำหนดเกี่ยวกับความเร็วของรถ อ่ะ โอเคเนาะก็พอที่จะเข้าใจ concept ในการ บรรทุกในการขนส่งในการขนผู้โดยสารบ้างเนาะอ่ะนิดนึงเนาะในสัปดาห์หน้าเนาะในสัปดาห์หน้าวันพุธอ่าอาจารย์ขอมีภารกิจนิดนึงหนึ่งครั้งไปกับสาขาวิชานี่แหละงดบรรยายวันพุธมาเจอกันวันศุกร์งดบรรยายวันพุธเนาะอาจารย์มีภารกิจกับทางสาขานี่แหละอาจารย์ทุกคนไปกันหมดเลยเนาะ และ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในวันศุกร์เนาะเจอกันในวันศุกร์